เบิ่งแต่ท่านอนโลดสิสำบายปานใด สำบายคักแม่นสโนนี่ล่ะ แม่นบ่นอนเฝ้าถ้วยข้าวพร้อมสำบายคัก สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้ว ทักทายกันวันละนิดจิตแจ่มใส พ้อกันอีกแล้วช่องสาวน้อยบ้านนา พ้อกันกับสโน โน นอนเฝ้าถ้วยข้าวพี่น้องเบิ่งดู จักสิกินบ่กินนอนเฝ้าถ้วยข้าวอย่างเดียว โน แป้งคนไหม เบิ่งดู มาขอมือหน่อยกินนมมา กินนมไหม กินนมขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยกินนมไหม เร็วกินนมไหม มาขอมือก่อนเอาเบิ้งเบิ้ง เบิ้งนอนลง มาขอมือขอมือลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนลุกขึ้น ลุกขึ้นดีๆ ลุกขึ้นดีๆ ลุกขึ้นเร็วๆอ้วนอ้วนคัก ขาว อาบน้ำให้เราขนขาวคุณนะ ปุยฝ้ายเลย bye bye ก่อนเดี๋ยวทักทายก่อน bye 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 ดูสโนก่อน bye bye เบิ้งมือเอา bye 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 สโน bye bye ก่อนนะสโนมาทักทายตอนเช้าค่ะ ข้างนี้ดิ bye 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 คิดถึงสโนไหม พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าคลิปนี้ก็เล่นอยู่กับหมาสี่แหละ บ่มีเวียกมีงานสโนขนขาวปุยเลย นอนแพ นอนแพสามสลึง ขึ้นดิ นุ่มนุ่ม อาบน้ำให้เรียบร้อย ขนนุ่มนิ่ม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  นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม มากหลาย มากหลายพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ ทักทายกันตอนเช้าสวัสดีตอนเช้าเหมือนเดิมเนาะโน่เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย love love พ้อกันใหม่จ้าเอาโน่ bye bye ก่อน โน่ bye bye ก่อน bye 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 พ้อกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะ